หมายทำให้แพร่ระบาด เข้าคุกอยู่โดนอยู่บักอันนี้ แต่ว่าผมก็สงสัยอยู่ดอก สงสัยว่าบ้านมันอยู่ติดทาง ติดทางคนไปคนมา อันนี้ผมฝากผู้นำเด้อ ฝากผู้นำ ฝากผู้ใหญ่บ้าน ฝากผู้ช่วย เว้าซื่อๆ เกิดมาชาติเดียว ฟังเด้อ เกิดมาชาติเดียว อย่าไปย้าน อย่าไปย้านคนชั่ว เฮาคนดี ความดีจะปกปักรักษาคุ้มครองเฮา อย่าไปย้าน ถ้าเฮา โอ้ย กูย้านเด้ กูบ่ให้ข้อมูล กูย้านมันมาฆ่า อย่าไปย้านนะครับ ข้อมูลส่งมาครับ นี่คือปัญหาเกิดขึ้นเกือบทุกอาทิตย์นะครับ แวงน้อยเฮาเมายาคลุ้มคลั่งนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ ป่านนี้การแก้ปัญหา ผมขออนุญาตเปิดนะครับ โครงการผมยกตัวอย่างสิเด้อ ยกตัวอย่าง แต่ว่าคุณหมอเพิ่นก็สิมาเฮ็ดแบบเดียวกัน ผมก็สิเข้าไป ผมเฮ็ดมาแล้วสองตำบล คือชุมชนยั่งยืน ตำบลทางขวาง กับตำบลแวงน้อย บ้านหนองแขม ผมขออนุญาตเปิดคลิปให้พวกเฮาตั้งใจฟังว่า โครงการพระเจ้าอยู่หัวของเฮารัชกาลที่ 10 บอกว่าการแก้ปัญหาชุมชนยาเสพติดดีที่สุด คือชุมชน คือชุมชนครับ คือหมู่บ้าน พวกเฮาเนี่ย อย่าปัดภาระ อย่าปัดภาระ มันบ่แม่นหน้าที่ผม บ่แม่น อย่าปัดภาระว่า เอามันไป เอามันไป เอามันไปส่งหมอหอย เอามันไปส่งหมอพินิจ เอามันไป เอามันไป บ่ได้ มันลูกบ้านเฮา ลูกบ้านเฮา เฮาต้องแก้ปัญหาในหมู่บ้าน แก้ปัญหาในหมู่บ้าน แม่น มันมีอาการก็ต้องเอาไปบำบัดรักษา เมื่อมันกลับมาเป็นคนดี บ้านเฮาเจริญ ถ้าเฮา โอ้ย บ่เอา บ่เอา เอามันไป เอามันไป บ่ได้ มันก็กลับมาคือเก่า เห็นบ่ ผู้กำกับเอาไปถ้ำกระบอกอยู่ 2 เดือนกลับมา จำไว้เด้อพี่น้อง ถ้ามันกลับมาเนี่ย สิ่งแวดล้อมเก่า มันมาพ้อหมู่พ้อพวก กินเหล้านู่นนี่นั่น สภาพแวดล้อมเก่าๆ มันก็เป็นคือเก่านะครับ เฮาผู้นำ เฮาตัวแทนหมู่บ้านที่มา เฮาแก้ไขปัญหาใด ย่านมันคือเก่าแหม ยังหม่องมันซ่องสุม ซ่องสุมแม่นบ่ ท้ายหมู่บ้าน เฮาก็จิตอาสาเถอะแหม ไปกวาด ไปเฮ็ดให้มันเป็นแปน ไปติดไฟ เห็นบ่ ว่ากันนี่ มึงคนเข้าคนออกดีติ เอา ชลบ 10 คน มื้อนี้เข้าเวร เข้าเวร ถ่ายรูปแม่นบ่ เอ้า ชลบ ละหันหน้าสู้ ถ่ายรูปแล้วให้ไปยามมัน บักอันนี้คนเข้าคนออกแม่นบ่ บ้านมึงคือดุมา มาหยังล่ะผู้ใหญ่ โอ้ย มายามตัวนี่ล่ะ เป็นจั่งใด อยู่จั่งใด กินจั่งใด ไปหามันดุๆ อันที่มันขายยาบ้า คนเข้าคนออก ตื่นเด้ อีหล่าเล่นแต่มือถือ บ้านใด เจ้าบอกลูกบ้านเจ้าอย่าเล่นหลาย ข้อยสิเซาเว้าแล้ว ครับ จั่งซั้นเด้อ ฝากพี่น้อง เป็นหน้าที่ของพวกเฮาทุกคน ที่จะต้องดูแลชุมชนเฮา หมู่บ้านเฮา ให้มันปลอดนะครับ คนเสพนะครับ ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา ค้นหาผู้เสพเป็นหมู่บ้านสีขาว ส่วนคนขาย เอาข้อมูลมาให้ผู้กำกับ จะได้ดำเนินคดี เอามันไปอยู่เรือนจำเนาะ คือหันข้างให้คือเคยตีแท้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิป 3 นาที เพราะว่าเดี๋ยวนายอำเภอเพิ่นสิมาเปิดเนาะ ผู้กำกับก็สิมีภารกิจ เดี๋ยวเปิดคลิป เป้ เป้ผมไปไส ไอ้มาเปิดนะ ไอ้เฟรม เปิดคลิปไอ้ชุมชนยั่งยืน 3 นาที